สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่เก้านะครับผม สำหรับวันที่เก้าแอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับห้านะครับผม สำหรับห้า ก็มาห้าเจ็ด ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ห้าสี่ ในรอบ วี ไอ พี สำหรับหนึ่งนะครับผม ก็มาหกหนึ่ง ในรอบพิเศษ แล้วก็มาหนึ่งสี่ ในรอบปกตินะครับผมแล้วก็สี่หนึ่งในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็เข้าสี่นอยเลยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบ สำหรับวันที่สิบ แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ สามกับสี่นะครับผม สำหรับสาม สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับผม สำหรับสี่ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม สี่สามห้า ห้าสามแปด แปดสี่หก แล้วก็หกสี่สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ